โอ้
ของของ
โสภาจ้า
โสภาจ้า
แล้วอู้ อู้มาแล้วครับอู้สวยงามครับ เล่นกับผ้าใส่ฝายฝนกันไปเลยครับผม มาแล้วนี่ ตัวงามครับ จังสี่เป็นแม่ ขอเกียมครับปากบุญ เอ๊ มาเลี้ยว ของผมใหญ่กว่าครับผม
กำลังจะวางกำลังวางคันพอดี อาจ้า
โสภาจ้า พี่น้อยมาดีครับมื้อนี้โอ้มันกัน
ยังไม่ทันวางคันเลยลากปูดเลย
โอเคครับ ระวังรอฝนหยุดมันก็ตกนี่แหละครับใต้สะพานเลย ครับ เหยื่อมาหมัก เป็นชิ้นครับ เกี่ยวเข้าไปด้วยครับผม นี่ เกี่ยวเข้าไปเลย นี่เราก็โยนนะครับ ผม มาแล้วครับเพียมน้อยครับ โอ้
ของของ
โสภาจ้า
โสภาจ้า
ระวังหลบฝนครับผม <laughs> ฝนตก ระวังหลบฝนกับจัดไปแล้วครับไซงาม เฮ้ยตัวงามอยู่พี่ ครึ่งโล ส่วนผมก็นั่งอยู่ทั้งพี่แล้วครับ พี่ <laughs> นั่ง นั่งอยู่ทั้งตอหมอทั้งสะพานนี่ครับ รอฝนหยุดครับ
ที่ได้เอ็นไหม
มาแล้วหำสิเปียกมื่อนี้ มารอลุ้นกันครับว่าสิ มี ตัวใหญ่ๆงามๆให้พี่น้องได้ชมบ่ครับผม ถ้ารอฝนหยุดก็สิดันขึ้นไปเทิงอีกครับ ขึ้นไปทางกบินบุรีพุ่นละ ทีมหน่วยจัดก่อนแล้ว
ของของ
ปรับเฝ้าครับปรับเฝ้าสิ อือ อู้มาแล้วครับอู้ใส่งามครับ เล่นกับผ้าใส่ฝายฝนกันไปเลยครับผม นี่ โสภาจ้า คืนยันข้อหอยครับ เสียบหลาย แม่ปวดตรงไหนผม ครับ พาใส่ฝนไปเลยครับผม ฉีดเบ็ดเอาบรรยากาศครับมื้อนี้กลางสายฝนไปเลย
มันกินอยู่
มันก็ เปอร์เซ็นต์ของอะไรตัว
นั่นก็โซ่คือนี่นี่
มันมีเปอร์เซ็นต์ของ โอเคครับ ตุ๋ม ว่าแล้วสิเสียเฮาตัวนี้ปะ แหม สิดปลาหน่อยครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สิดปลาไฟครับ ตัวพัดจ้าชิมสิ ชูชีครับ แผนการมีว่าชูชี แผนการคือว่าชูชี ไปหาหาง เพิ่งลงเลยเหรอ
ยังไม่ทัน
ผมมองดูตอนขับ
ยังไม่ทันคันวางกำลังจะวางกำลังวางคันพอดี อาจ้า
โสภาจ้า พี่น้อยมาดีครับมื้อนี้โอ้มันกัน
ยังไม่ทันวางคันเลยลากปูดเลย กำลังจะวาง
ผม ผมมองดูมันขึ้นเป็นก้อนหินเรียงมาเลยอะ
เฮ้ยมันแย่ดูน้ำลึกทำอะไรน่าโอเค
ลึกใช่ไหม
หินหินอย่างเงี้ยเออลึกใช้ได้อยู่
มันบ่จับบ่จับหางไว้ยังไง
พี่น้อยคือมันเลยวันนี้ <laughs> สภาจ้า
อ้าว
อู้มาแล้วครับนักก๊อก มาแล้วมาแล้วนี่ ตัวงามครับ จังสี่ตรงนี้ ขอเกียมครับปากบุญ เอ๊ะ มาแล้ว ของผมใหญ่กว่าครับผม <laughs> ลุงลุงพัน เดี๋ยวกัน อืมหลุด มันก่อเกียมเฮ้ย ว่าไงนี่ นี่ตัวนี้เด็ดกว่าครับ นี่แหละครับกลางสายฝนครับพอได้มันครับผม นักก๊อกครับ ใส่งามด้วยทีเดียวโสภาจ้า อื้อออกอีกแล้วครับ อยู่ปะ อยู่ครับผม นี่ ใส่บัวใหญ่ครับแต่ว่ากินมวนครับผม สุภาจ้า เอาเว้ยตัวน้อยก็คือกันลงเว้ย
โสภา โสภาจ้า
เอ้ย
เอ้ย
บ่มีของครับมือนี้
ของเบิดครับวันนี้
เอ๊ะ มีแต่ใส่หน้าไฟเลยครับ พอได้บรรยากาศครับผมตกกลางสายฝนก็ โอเคกันครับบ่ฮ้อนแดดครับ
ใส่หลังไฟเขาเอาไปเบิดแล้วครับ
โอ้ มาอีกตัวมาอีกตัว อ่าฮ่ามาอีกตัวโอ้ โดนอย่างวันนี้เย็นเลย อาจจะโดนปลาไล่กัด นี่ครับ โสภาจ้า ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ เต็มคำครับเต็มคำ โสภาจ้า อืม อืม โอ้ของตัวนี้
อืม ดูงอ่ะ
โอ้ ของครับ ตัวนี้ตัวนี้
ดูงอ่ะเพื่อ
ติด ติดยังวะ โอ้ย อยู่บ่เนาะ อืมว่าแล้ววะ
เพื่อมันเดือนหนา
โอเคครับผม
พอได้ต้ม
เก็บของเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านครับก็ มาเบิ่งผลงานกันครับผม ผลงาน ปลาหน่อยครับมื้อนี้หาของบ่ทันบ่เจอเลยครับมื้อนี้
พอได้ต้มครับพอได้ต้ม
<laughs> หาใส่โลใส่สองโลบ่เจอครับ เจอแต่พี่น้อยครับพี่น้อยเจอของใหญ่อยู่แต่ ถึงโลไหมพี่
ไม่ถึงอ่ะ
อืมเจ็ดแปดขีด โอเคครับผลงานรวมกันครับผม
ใส่เท่ากัน
แค่นี้ก็โอเค
ได้พี่โอ้ยปลาพี่น้อย นี่ครับผลงานพี่น้อยครับ สวยๆนี่อุ้ย
ของจริง
ปลาดูสวยดีเนาะ
ไอตัวเนี้ย หย่อนยังไม่ยังไม่ทันวางคันเลย
ลงหินน่ะนะ
เออยังไม่ทันวางคันกำลังจะวางคันดึงปูด เลย
แน่นอน
ไอ้ว่าถ้ามีตัวมันจริงๆนะ ถ้ามีตัวหย่อนไปปุ๊บหนีบ วิ่งปลื้ด
ใช่ใช่ถ้ามีตัว กินหมดแล้ว
ถ้ามีตัวนานหน่อยปูด วิ่งเลย
โอเคครับอันนี้ผลงานพี่น้อยครับผม ผลงานหนักกอกครับ นี่ผลงาน
โอ้พระจ้า
<laughs> ผลงานหนักกอกกระดิ่งสั้นครับ เอาโชว์ตัวกับพ่อ เออ หาใส่ ใหญ่ๆบ่เจอเลยครับมื้อนี้เจอแต่ปลาไป เจอแต่ใส่ปอกปอก โอเคครับ นี่ เอาไหมพี่หน่อยเอาไหมผมยังไม่ได้นั่นเลย เอายกไหมยกไหม
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้
โอเคครับผมกะ มันนี่ก็พอได้กินคือเอาครับหาใส่ โลใส่สองโลใส่ของก็เจอครับผม กะ หมันครับพี่น้อยหมัน พี่น้อยได้แต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อยหมันครับชิปนี้แพ้พี่น้อยครับ <laughs> โอเคครับก็ ฝากกดติดตามครับอีสานหากินใบเอไลไก่ต่อครับผม กับเหยื่อตกปลากด ม้ามหมักโสภานี่ ผลงานหนักก็กับ บ่ได้น้อยครับพอได้กินครับผม
พอได้ทอดครับ
<laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเพียงนี้ สำหรับคลิปนี้ลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โสภาจ้า
อู้ดำ
โสภาจ้า